นะครับชมคู่นี้ครับพิมาน เอฟ ซี ในเสื้อสีส้มนะครับ พบกับ เด็กเทพนะครับพ่อสั่งลุยครับ ในชุดดำครับ ยิงเลยครับโอ้โหผู้รักษาประตูสกัดออกมายังได้อยู่ที่เจ้าแบทครับเตะย้อนหลัง ยังติดที่พิมานพิมานพิมานหมายเลขห้าธนโชติมาที่หมายเลขสิบแปด สิบแปด ไม่ได้ครับโดนตัดไปแล้วไปที่หมายเลขสิบเจ็ดโอ้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ได้ ทุ่มครับ พ่อสั่งลุย ทุ่มไปให้กับเจ้าแบทหมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดว่ายังไงยี่สิบเอ็ดยังลุยลุยไปลุยไปให้ไปคืนมาหมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเลาะไอ้กาก้ายิงไหมโอ้โหครับ จับบอลไม่อยู่ครับตอนนี้ต้องคืนหลัง ไปที่ พ่อสั่งลุยหมายเลขสี่อีกครั้งหนึ่งโอ้โห พิมาน พิมาน เอฟ ซี ครับยิงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูเตะเปิดมาโอ้โหลูกนี้ ผู้รักษาประตูพิมานรับไม่ได้สบายครับแล้วก็เปิดออกมา อ้าวบังไปได้ครับหมายเลขห้า
ไม่ ให้บอลตกกันเลย
หมายเลขห้า
ก็มองก็ยังว่ายัง
คืนมา
น้อยอยู่สิว่ามันบอล
ไม่ได้ครับโดนสกัดออกมาโดยหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด คืนไปยังได้อยู่ที่หมายเลขสิบห้าออกไปทางซ้าย ให้ทางซ้ายไหลมาให้หมายเลขสิบสี่กาก้าว่ายังไงกาก้าโอ้โห ยังได้อยู่จะยิงไหม โอ้โหครับนี่ครับเลี้ยงเยอะไปหน่อยครับโดนแซะออกไปเลย เป็นลูกทุ่มครับ ยิงลูกนี้โอ้โห เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนได้เลยครับ
<laughs> โคตรให้ครับแก เด็กหน่อยเลยตื่นนะว่าไหม หน่อยสิตื่น
พิมานโหมกออกมาได้ ได้ที่หมายเลขสิบแปดครับสิบแปด สิบแปดโดนแย่งไปแล้วครับโดนจิ้มไปที่กาก้ากาก้าไหลมาโอ้โห จะให้เจ้าแบตครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับไม่ถึงครับ
<laughs>
ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ยิงลูกนี้โอ้โหติดยังได้อยู่ครับหมายเลขยี่สิบห้าครับโอ้ห้าสิบสองครับลูกนี้ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูก เตะมุมครับ
โอ้ใครเนี่ยนี่มันมันคุมมันคุม อากาศดี อืมแต่มันแดดนี่โอ้เต็มที่เลย
ได้เตะมุมโดยหมายเลขยี่สิบเอ็ด เปิดมามีพิมานมงออกมาได้ ยังติดอยู่ที่หมายเลขสิบไปที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งเปิด เข้ามือผู้รักษาประตู แล้วก็คว้างออกมา โมงไว้ได้
ขนาดพ่วงเลยเนี่ย โอ้
ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับในครึ่งเวลาแรกคู่สุดท้ายในรอบ แปดทีม จบจากคู่นี้นะครับก็จะเป็น รอบรองชนะเลิศนะครับ คู่แรกเลยนะครับรอบรองชนะเลิศเป็น วัยรุ่นสองศูนย์หนึ่งแปดนะครับก็จะพบกับ ทีม วัฒนาพาณิชย์หรือเปล่านะครับที่ได้คู่ชนะเมื่อสักครู่นี้นะครับ วัยรุ่นสองพันสิบแปดนะครับพบกับวัฒนาพาณิชย์นะครับ ในรอบสี่ทีมนะครับ และก็แตงไทยพันร็อกนะครับก็จะพบกับผู้ชนะคู่นี้ครับคู่สุดท้าย เอาละครับเป็นเตะจากเขตประตู ผู้ชนะเข้าไปเจอพันไทยอ่าแตงไทยพันร็อก นะครับสำหรับคู่นี้ครับ พิมาน เอฟ ซี เปิดมาถูกหมายเลขหกสิบหกสกัดไม่ได้หมายเลขสิบ จะโยกเข้าในครับโดนตัดออกไป เปิดลูกนี้ พิมานเตะสกัดขึ้นมาไม่ผ่านครับ ติดที่พิมานครับหมายเลขสิบแปดที่แปดของพิมานให้มาสิบเก้าโอ้โหวิ่งเลยไปหน่อยครับ วิ่งเร็วไปหน่อยครับเอาละครับโต้กลับครับโต้กลับขึ้นไปทางซ้าย ไปถึงหมายเลขหกสิบหกไหมโอ้ไม่ใช่ครับอ้าวลูกนี้เตะไปติดพวกเดียวกันเอง เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ลูกนี้ออกไปเลยครับ ครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับให้คนข้างในออกมาก่อน คนข้างนอกถึงเข้าไป เอ้าครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูเตะโต้กัน
ยิงข้ามไปข้ามมาซื่อตั่ว
ตาไล่
เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับฟุตบอลหลังจากคู่นี้แล้วก็เหลือสองคู่นะครับแล้วก็เป็นคู่ชิงนะครับ
ยังพอดีตรงเนาะ
ไม่ไหว
ได้
ฟ้าคือขึ้น
จะได้เตะ ขึ้นมา จากประตูครับ เอาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงผู้เล่นของพ่อสั่งลุยครับ
เฮ้ย
ยังได้อยู่โอ้นี่ครับ เอาอีกแล้วครับมาแล้วครับพิมาน เอฟ ซี พิมานโยกพิมานโยกเข้าในพิมานโยกเข้าไปแล้วโอ้โหครับ โอ้จังหวะจะยิงมันหลักไม่ดี
นี่แม่ ก็เตะทิมล่ะ
ลูกนี้เป็นลูกเตะจากเขตประตูครับ เอาละครับ จะเปิดจากหน้าประตูอีกฝั่งหนึ่งไปหน้าประตูฝั่งหนึ่ง เออดูนี้ไว้ครับมองได้ไหมมองชัดโอ้
เรียบร้อยแน่นอนนะ
โอ้ไม่น่าเชื่อครับ โอ้ คนตัวเล็กที่สุดโมงได้ครับ โอ้
เออ
เจ้าแบทครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ
ลูกฟุกอาจารย์
คนตัวเล็กที่สุดแต่ว่าโมงได้ครับโมงทำประตูได้โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
ลูกฟุกพอดี
เอาละครับพ่อสั่งลุยออกนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยิงโอ้ลูกนี้ออกไป โอ้โหครับออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว ก็จะเปิดเหมือนเดิมนะครับเออไปยืนอยู่ที่เดิมครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณต้องเล่นนะครับ
แค่ไหนล่ะ
เปิดลูกนี้ไปที่เดิมอีกแล้วมองที่เดิมโอ้โหคนเดิมอีกแล้วมองนะครับแต่เที่ยวนี้มันไม่เข้ากรอบครับเอาโต้ขึ้นมาแล้วครับพี่มานพี่มาน ยิงลูกนี้พี่มานโอ้โห โอ้โหครับเต็มข้อเลยครับแต่ว่ามันข้ามคาน โอ้โหครับนี่ครับฟุตบอล
มันโคตรกูเนี่ย
คู่รอบแปดทีมครับคู่สุดท้ายครับสุดมัน
โคตรไห้กันแค่ไหน ไหนก็เล่นบ่ออกแล้วโคตรไห้ปะนี่
ก็เตะเหมือนเดิมครับจุดหมายที่เดิมเอาหาไม่เจอครับหาบอลไม่เจอ
ไปด่ามันเนาะมันก็เล่นบ่ออกแล้วเนาะเมื่อยบ่แฮงแล้ว
ลูกนี้ออกครับหมายเลขสิบทันไหมพี่มาน พี่มาน พี่มานลอดขามาโอ้ยังมีตัวซ้อนอยู่ครับ โอ้ลอดมาคนหนึ่งก็ยังมีตัวซ้อนครับ เป็นลูกทุ่มของพิมานเอฟซี พิมานทุ่มมา อ้าวตกใส่หมายเลขหกสิบหกของพ่อสั่งลุย ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับออกไป เออนะครับดูนักกีฬาด้วยครับ
ง่ายๆเลยเดียว
น้ำให้นักกีฬาดื่มได้นะครับ
ตกถึงหัวมันโตเสีย
แต่ห้ามออกนอกสนาม
ยืนถือมองพอดี สุยปัดรถ
จบจากคู่นี้ก็จะเป็นรอบสี่ทีมนะครับ รอบสี่ทีมสุดท้ายคู่แรก นะครับวัยรุ่น สองพันสิบแปด นะครับจะพบกับ วัฒนาพาณิชย์ เอ็ม ที เอช ในรอบสี่ทีมสุดท้ายคู่แรกครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ หลังจากรอบรองชนะเลิศสองคู่แล้วเราจะให้นักกีฬาได้พักก่อนชิงชนะเลิศนะครับเราจะมีฟุตบอล คู่พิเศษนะครับ ยู สิบสอง นะครับ คั่นรายการให้นะครับ ก็คงจะ ให้นักกีฬาได้พักเอาคู่ชิงเอาแล้วครับมาดูคู่นี้ยังไม่จบครับยังไม่จบยังได้อยู่หมายเลขห้าหมายเลขห้าของพิมานหมายเลขห้าของพิมานลูกนี้เบียดนะครับชิงบอลเอาส่งส่งสั้นไปหน่อยครับโดนตัดไปแล้วครับเจ้าแบบหมายเลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยังไปได้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดให้มาโอ้โหครับได้ไหมยังได้ที่หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดล็อกถึงเส้นหลังเส้นหลังเส้นหลังโอ้โห
อ้าว
ออกไปก่อนแล้วครับมันออกไปก่อนแล้ว
เนี่ย
ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองนะครับ
ยังบ่ทันขอ
เอาดิ
ในจังหวะ
บ่ทันขอเขาไปก่อน
ชนนะครับ
เอาอยู่มันยังอีก
ในจังหวะฟาวล์ครั้งแรกนะครับแต่ว่าได้เปรียบก็เลยให้เล่นก่อน เปิดมาโอ้โหเข้าซองครับ
เออ
หมดเวลาครึ่งแรกครับเอาแล้วครับ
เออ
เด็กเทพพ่อสั่งลุยนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อะไรมันยังเด็ใบเหลืองกันเลย
พิมานเอฟซีเล่นก่อนครับพิมานเอฟซีหมายเลขห้ายิงลูกนี้ฉลับนะครับ ยังได้อยู่เอ้า ดูเล่นของ พ่อสั่งลุยเปิดขึ้นมาแม่นทีเดียวครับ โดนแย่งไปก่อนแล้วครับพิมานเอฟซีเปิดลูกนี้มาเอ้ายังได้อยู่หมายเลขสิบเก้ายิงโอ้โห โอ้โหครับ โอ้สุดยอดลูกนี้กดเต็มข้อเลยครับแต่ไม่เข้ากรอบครับ พิมานเอฟซีครับยังตามอยู่นะครับ
โอกาสยังไงขอยิงแหน่
ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โอ้ถ้าจบสกอร์นี้ก็ พ่อสั่งลุยก็จะเข้ารอบสี่ทีมเป็นทีมสุดท้ายนะครับ แต่ยังมีอีกสิบนาทีนะครับต้องถามพี่มัน ลูกนี้ ไม่โดนใครเลยครับออกไป เป็นลูกเตะจากเขตประตูครับ พิมาน พิมาน เอฟซี เปิดขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นของพ่อสั่งลุย พ่อสั่งลุยหมายเลขสิบบังไว้บังไว้พ่อสั่งลุยบังไว้คืนหลังให้เพื่อนอ้าวลูกนี้ช้าไปหรือยังครับโดนตัดไปแล้วลูกนี้หลุดไหมโอ้โห
โอ้มันจะส่งให้เขา
ไม่หลุดครับ โอ้โหครับโอ้พี่มานเกือบหลุดครับลูกนี้ยิงไกลเลยโอ้โหไม่เข้ากรอบอีก โอ้หมายเลขห้าครับยิงสวยมากครับลูกนี้ โอ้คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ วัยรุ่น สองพันสิบแปด นะครับจะพบกับ วัฒนาพาณิชย์นะครับคู่รอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ จะได้เตะจากเขต ประตูขึ้นมาครับพ่อสั่งลุยเปิดลูกนี้ไปที่เดิมคนเดิม เอาออกมาได้ครับได้ที่หมายเลขห้าสิบสอง ห้าสิบสองให้ไปสี่สิบสี่กาก้ากาก้าโยกโยกโอ้โหไม่ได้เอายังเข้าทางยังเข้าทางยิงทีนึงเอาแล้วโดนสวนกลับไหมโดนสวนโอ้ยวิ่งข้ามประตูวิ่งข้ามฟุตบอลไปครับไปอีกแล้วหมายเลขห้าพี่มันโอ้ช้าครับลูกนี้ โอ้โหครับ ฟุตบอลมันไม่ไปข้างหน้านะครับ โดนบัง เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขึ้นมาเข้าทางเข้าทางอุ้ยแต่หลบไม่หลุดครับโอ้ย โอ้โหมันไม่หลุดครับตรงนี้พี่มานเกือบไปแล้วครับเกือบตีเสมอได้ครับ แล้วก็เตะมา เปิดเอาโอ้โห นี่ครับเรี่ยวแรงมันก็จะถดถอยนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ย ใครแรงเรียกว่ากันเอาแล้วครับ กระชากขึ้นมายังได้อยู่หมายเลขสิบเปิดมาโอ้ยผู้รักษาประตูไม่หลุดครับ โอ้โห
จุกเด้เจ็บ
โอ้ผู้รักษาประตูบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวดูก่อนครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับลงไปดูได้ครับ โอ้น่าจะกล้ามเนื้อนะครับ โอ้เป็นลูก ต้องเซฟผู้รักษาประตูครับคู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับวัยรุ่น สองพันสิบแปดครับไม่รู้ว่าโค้ชเมาหรือยัง นะครับจะพบกับทีมวัฒนาพาณิชย์ แต่เสื้อนี่โซนสีแดงนะครับเดี๋ยวให้ผู้ตัดสินนะครับ อืมนะครับผู้รักษาประตูบาดเจ็บนี่ผู้ตัดสินต้องเข้าไปดู ครับผู้ตัดสินดูแล้วนะครับก็จะให้ เริ่มเล่นออกมาใหม่ครับ เปิดออกมา ข้างไปเอ้าโอ้โห เกือบอีกแล้วครับเจ้าแบตคนเดิมเลย โอ้เกือบเป็นประตูเหมือนกันครับ พิมาน เอฟ ซี เปิดขึ้นมาติด หัวของหมายเลขห้าสิบสองครับของพ่อสั่งลุย คู่ต่อไปเตรียมเลยนะครับคู่ต่อไปครับวัยรุ่นสองศูนย์หนึ่งแปดครับพบกับ วัฒนาพาณิชย์นะครับเตรียมตัวไว้เลยครับ จะได้ทุ่มครับพิมาน เอฟ ซี ทุ่มมาให้หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดโดนสกัดออกมา กาก้าว่ายังไงจะไปได้ไหมเอาละครับเดียวต่อเดียวเดียวต่อเดียวโอ้โห แต่ไม่หลุดครับลูกนี้โอ้โหครับ ไม่หลุดนะครับเหลือเดียวตัวเดียวแล้วครับแต่แต่ไม่ลอดขาครับ ได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มมา เอาออกไปอีกแล้วครับได้ลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ได้ทุ่มครับ มาที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดของพ่อสั่งลุยนี่ตัวเล็กไปหน่อยครับโดนเบียดแย่งไปเลยเปิดยาวครับว่าไงครับลูกนี้โอ้เข้าซอง ว่างออกมาให้กาก้าครับหมายเลขสี่สิบสี่ สี่สิบสี่พลิกเข้าในสี่สิบสี่ สี่สิบสี่ยิงเองโอ้ยลูกนี้ผู้ตัดสินว่าเป็นลูกเตะจากเขตประตู เอาละครับจะได้เตะจากเขตประตูครับ จะได้ตีจากเขตประตู
ลูกพอไป
หมายเลขยี่สิบสาม
ปล่อยอย่างนี้
ลูกความนี้มีงานปะ
เปิดขึ้นไปลูกนี้เอ้าชกออกมาได้
บ่มี บ่มีเหรอ
เอาข้ามมากาก้าได้ไหมโอ้โห
บ้านแถมนี้
แจกเดือนตุลาตัว
ครับไม่ได้ครับหมายเลขสามยังไม่พลาดครับ
เดือนตุลาตัว
แล้วก็คืนไปให้
เออ
ลูกพอลูกไป
ผู้รักษาประตูครับเตะออกมาอีกทีนึงให้หมายเลขสามหมายเลขสาม
ไป ไป
ให้ไป ยังได้อยู่ครับหมายเลขยี่หมายเลขสองหมายเลขสองเปิดหน้าประตูไม่ผ่านผู้เล่นของพ่อสั่งลุยพ่อสั่งลุยหมายเลขสิบพ่อสั่งลุยหมายเลขสิบให้ไปยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดล็อกเข้าในโอ้โหครับนี่ครับ ตัวเล็กนะครับแต่ว่าคล่องทีเดียวครับไปลูกนี้ไหลมาเอ้าไหลมาลูกนี้ยิงไหมไปสามไปที่หนึ่งสามไปที่หนึ่งไป
โอ้
ไม่เข้ากรอบโอ้โห
โอ้ยมาเข้าสิ
โอ้โหนึกว่าเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้ถ้าเข้าสองศูนย์นี่ก็จะปิดเกมเลยคู่นี้ โอ้โหครับไม่น่าเชื่อครับไม่ไม่เข้าครับลูกนี้ เอาละครับยังมีลุ้นครับสำหรับทีม พิมาน เอฟ ซี ครับเปิดมาลูกนี้ว่าไงมองเฮ้ยลูกนี้หันจริงลูกนี้เอาละครับโอ้โหหันหลังให้ประตูครับนี่ครับโดนล็อกข้างหลังไว้ยิงไม่ได้ โอ้โหพิมานก็โต้มาเหมือนกันครับนี่ยังมีอยู่ยังได้อยู่หมายเลขห้ายังโอ้
โอ้
ย
ตกลง
โอ้ลูกนี้หมดโอกาสเลยครับ
มันหน่อยเล่นดีครับว่ะ
ยิงไม่เข้ากรอบออกเส้นหลังไปเลย ต่อไปก็จะเป็น เตะจากเขตประตู พิมาน เอฟ ซี ครับพิมาน เอฟ ซี เปิดลูกนี้ ไปที่เจ้าแบงครับยี่สิบเอ็ดโอ้โหเอายังได้ไหม ยังได้อยู่ลูกนี้ ได้ลูกทุ่มครับ พ่อสั่งลุย พ่อสั่งลุยทุ่มไป ได้ไหมยังได้ไหมยังได้ไหมยังได้ไหมเอาถึงกาก้าหมายเลขสิบสี่โยกเลยโยกโอ้โหยังไม่ยังยิงไม่ได้ครับ โอ้ครับ สูงโอ้ยไม่ได้ครับนี่ครับเอาเลยครับโดนโต้กลับครับโดนโต้กลับหลุดเดียวไหมโอ้ยไม่หลุดครับเอาขึ้นมาสองคนขึ้นมาสองคนขึ้นมาจริงแล้วนี่โอ้ว้า
โอ้เขา
ที่เสมอจนได้ครับโอ้โหนี่ครับ
โอ
โอ้โหพิมานเอฟ
้ เขา
ซีเอาจนได้โอ้โหนี่ครับ โอ้จังหวะเคลียร์ไม่ขาดนะครับ โอ้ เอาละครับกลับมาเสมอกันแล้ว หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหต้องดวลจุดโทษไหมดูเอายังไม่ไปไหนครับมันยังไม่ไปไหนเอาเอา โอ้ยไม่ดีนะครับไม่มีกองหน้า โอ้เอาแล้วครับมันแล้วครับคู่นี้ครับอ้าวโอ้โหครับ
ตอนที่เดมอเดลเลย
เวลาการแข่งขันโอ้ช่วงท้ายจริงๆนะเป็นนาทีบาปเลยครับ โอ้โหพิมาน เอฟ ซี ทำได้ครับ ตามตีเสมอจนได้
ที่มาแล้วติดเลยที่มาไป
นะครับได้เปิดหน้าประตูอย่างเดียวนะครับช่วงนี้เปิดไปหน้าประตูว่าไงครับมองเชิญเอ้าเอายังได้อยู่ยังได้อยู่จะไปยังไงจะไปยังไงเอาไปครับลงมาไงโอ้โห เอาละครับพี่มัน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 ได้ไหมพี่มัน เอฟ ซี โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้ครับ โอ้ต้องดูจุดโทษนะครับอาจารย์ประสานคนล้ำเป่านกหวีดหมดเวลา เอาละครับยิงสามคนนะครับสามคน ยิงจุดโทษสามคนนะครับดื่มน้ำก่อนได้ครับ พ่อสั่งลุยได้ยิงก่อนครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับคนแรก หลบหลบหลบผู้บรรยายนิดนึงนะครับมองไม่เห็นครับ นักเตะหลบนิดนึงครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับยิงคนแรกครับ เป็น พ่อสั่งลุยยิงก่อนครับ ยิงลุยโอ้โหเซฟไม่ได้ครับโอ้ ไม่เข้าครับ โอ้ครับไม่กระชอกเลยครับลูกนี้ เอาต่อไปครับคนแรกของพิมาน เอฟ ซี หมายเลขยี่สิบสาม พิมาน เอฟ ซี
อ๋อนี่งามเลย
หมายเลขยี่สิบสามครับ
มันส้นเสามาเนี่ย
แม่นต้นเสา ต่ำ
โอ้เรียบร้อยครับ นำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คนที่สองของ พ่อสั่งลุยครับหมายเลขสี่สิบสี่ครับ หมายเลขสี่สิบสี่ครับ ยิงลูกนี้โอ้โหเข้าไปแล้วครับ เอาละครับเสมอหนึ่งหนึ่งครับต่อไปคนที่ คนที่สองครับคนที่สองของพิมาน เอฟ ซี ถ้าเข้านี้ก็จะขึ้นนำครับ ลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปแล้วครับสองหนึ่งครับคนนี้ต้องยิงให้เข้าเลยครับ
ไม่มึงเอาจบเลยเนี่ย
ถ้ายิงไม่เข้านี่ก็คือจบเลยครับ หมายเลขสิบ ผู้เล่นของพ่อสั่งลุยครับหมายเลขสิบครับยิงเป็นคนที่สาม ยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเหมือนกันครับเอาละครับนี่คนตัดสินครับคนนี้ครับ คนนี้คือคนตัดสินอย่างแท้จริงครับหมายเลขสองครับพิมาน เอฟ ซี ถ้าเข้านี่จบเลยครับ ถ้าไม่เข้าต้องยิงต่อ เอาละครับนี่คือคนตัดสินครับ ยิงเลยโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เอาละครับพิมาน เอฟ ซี ครับเข้าไปเป็น คนทีมที่สี่ครับ เข้าไปพบกับแตงไทยนะครับสำหรับพิมาน เอฟ ซี